สวัสดีครับไร่ภูอ่าวน้อยครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ทุเรียนต้นนี้ครับปลูกทุเรียนไว้กินเองง่ายๆใครๆก็ปลูกได้ครับหลังที่เราปลูกไว้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรนอกจากฉีดยาฆ่าเชื้อราฉีดยาฆ่าเชื้อราของเราก็คือมังคุดมังคุดนะครับหมักนะครับ วันนี้เรามาดูความเปลี่ยนแปลงครับเพื่อนโอ้โหสุดยอดมาก พุ่งพริ้งมากกำลังใจแบบเหลือล้นครับดูแตกครับโอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับ สุดยอด เราก็ยังไม่ฉีดเดี๋ยวเราจะฉีดฮอร์โมนชีวภาพช่วยครับหลังจากนี้ เขารากต้นเขากับดินได้ตอบสนองกันแล้วเขามีการแตกอย่างพุ่งพริ้งเลยนะเพื่อนเห็นไหมถ้าเพื่อนที่ได้ติดตามผมมาตลอดก็จะเห็นว่า เขามีความเปลี่ยนแปลงแล้ว ถึงต้นเขาจะเล็กแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัด นี่ครับมีการแตกแขนงมีการแตกใบมีการแตกช่ออย่างสะพรั่งเลยนะครับ ก็เอาภาพมาฝากกันเนื่องจากว่าเพื่อนๆบอกว่าปลูกไว้กินเอง ง่ายๆใครๆก็ปลูกได้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเขาเพื่อนๆบอกว่าให้อัปเดตให้ดูด้วยนะครับว่ารอดไหมนะครับ นี่นะครับ ยังรอดอยู่และยังพุ่งพิ้งเลยครับสวยงามมากทำให้เรามีกำลังใจมากคนปลูก เรามาดูเขาเรามีกำลังใจมาก เรายังไม่ได้ใส่อะไรนะก็ตามสูตรที่ให้ไปนะครับที่ปลูกไปก็ข้างล่างก็เป็นตามสูตรนั้นนะที่เราได้ดูตั้งแต่คลิปท่านเพื่อนได้ติดตามวิธีการปลูกก็ตามนั้นเลยครับ เราปรับสภาพดินเป็นชั้นๆครับให้รากเขาเดินลงไปอย่างง่ายๆถ้าเอาฉีดชีวภาพลงไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นเพื่อปรับสภาพดิน แล้วเขาก็ได้ตอบสนองกับของเราครับตอนแรกเราก็นึกว่าจะเป็นยังไงพอผ่านไปโหพุ่งพิงแล้วครับแสดงว่ารากรากเขากำลังเดินดีรากเขาเดินดีทีนี้เราก็จะเริ่มให้ฮอร์โมนฉีดทางใบนะครับนะครับดูว่าสุดยอดเลยเป็นกำลังใจมีกำลังใจมากมีความหวังมากไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนกันคนปลูกครับทุเรียนนะครับแต่ก็สู้ต่อไปแล้วก็เอาความรู้วิธีต่างๆที่ได้ทดลองทำด้วยตัวเองและเพื่อนๆแนะนำมาก็มาแบ่งปันกันเพื่อมาแชร์ประสบการณ์กันจะได้ไปปลูกกันผิดถูกยังไงก็เดี๋ยวก็รู้กันครับมันต้องใช้เวลาแต่ณตอนนี้ก็โอเคครับไปได้สวยครับนะครับก็แบ่งปันเพื่อนๆมีอะไรก็แบ่งปันแชร์กันโลกสมัยใหม่ครับโลกแห่งเทคโนโลยีเราไม่มีอะไรที่จะต้องซ่อนเร้นกันอีกต่อไปนะครับนี่สวยงามมากเพื่อนดูเห็นไหมแต่ชั้นแต่ชั้นแตกแขนงแตกพุ่งพิ้งเลยอ่ะมีแรงใจมากก็เอาภาพมาฝากกันครับโดยไร่ภูอ่าวน้อยครับปลูกทุเรียนไว้กินเองง่ายๆใครๆก็ปลูกได้โดยไร่ภูน้อยยังรอดอยู่นะครับแล้วก็พุ่งพิ้งด้วยสวยงามมากครับครับผมบ๊ายบายไร่ภูน้อยครับ